สวัสดีครับ วันนี้ นพเลาะทั่วทุ่งนะครับ มา เลาะหาเก็บเห็ดผึ้ง หรือเห็ดตับเต่านะครับ วันนี้ มาเก็บแถวแถวเนี่ยนะครับ บ้าน ป้าร้านค้าเนี่ยครับ ใกล้ๆบ้านเนี่ยครับ มันเคยออกนะครับ มันเคยออกแถวนี้ครับ ฝนตกมันน่าจะออกอยู่นะครับ ตอนเนี้ย ฝนตกใหม่ด้วยนะครับ มีแมวด้วยข้างบ้านเลย นี่ครับ เก็บมาได้เมื่อกี้ สี่ดอก ดอกอย่างใหญ่เลยนะครับ เห็ดตับเต่า ภาษาบ้านนอกเรียกเห็ดผึ้งนะครับเนี่ย ออกอยู่แถวแถวป่าเนี่ยครับ จะได้แกงไหมเนาะวันนี้ เนี่ยครับ ดอกสวยๆ ดอกสวยๆ ว่าพอแกงครับเนี่ย เก็บมาแล้วครับ สี่ดอกพอแกงครับ พอแกงออกข้างบ้านครับ เนี่ยผักก็มีครับ เก็บผักเลย ผักใบยะนางก็มีครับ เนี่ยใบยะนาง พืชผักสวนครัวป้าเยอะมากเลยครับ ป้ามีเห็ดให้เก็บด้วยเนี่ยครับ พอดีเลยครับ แกงใส่ผักหวาน ไปเก็บเมื่อวานเนี่ยครับ ถือว่าแถวนี้อุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับเนี่ย มีเห็ดออกอยู่ข้างบ้านเลยครับเนี่ย มันเคยออกทุกปีนะครับ ครับ คราวหน้าไปเก็บเห็ดเดี๋ยวเอามาลงให้ใหม่นะครับ ให้ชมใหม่เลย ขอบคุณครับ